ไม่ใช่เสียง
สวัสดีครับ ไม่ได้
พี่มีมอเตอร์ไซค์ พี่มีมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวอยู่ข้างนอก ไปมาหรือเปล่า ขออนุญาตสาบ
เต็มที่
โอ้โห ย้อนเลย
ย้อนแสงย้อนแสงอะ
อันนี้ของ ไม่ได้ อัพเดี๋ยว
ไม่ได้ย้อนแสง
เดี๋ยวไปหากิน
น้อง
อะไร
อะไรเฮ้ย ไอ้
ตายแล้ว เอ้าช่วยถือ
เราไอ้นี่อ่ะ โอเคกล้ามขึ้นดีชอบ ไม่ไหวว่ะมันหนักอ่ะ
เอาหาที่เกี่ยวไม่รู้
ดันเข้ามาถือมาอันนี้ไงพี่อุ้ยไม่ได้ว่ะมันเหนื่อย
เอาก็เกี่ยว
เอาเลยแต่งขึ้น
ออฟออฟ หยุดหยุด พี่จะขายของด้วย กินได้ทั้งเดือนเลยอ่ะ
ฮะ
ทั้งเดือน
วันนี้ก็หมดแล้วครับ เดี๋ยวก็หมดแล้ว
ขาผม พี่ชอบพี่เราถามหาพี่มาที่
ฮะ
พี่ไปไหนพี่เห็นพี่เล็กอยู่
ไป เจอตรงไหน
อยู่ไม่มี